บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวนิพนธ์ ซอย นี่เขาเอิ้นว่ากินคาเขียงเลยพี่น้อง ยังก็ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วห่อตับ ตับใหญ่ว่าผ้าขี้ริ้ววะ <coughs> แก้วขม ลุยขออนุญาตใส่มือครับกินแบบอีสานเขาต้องใส่มือแบบนี้ หยดติ้งติ้ง
เป็นไงพี่บ่าว
แซ่บ เลือดก็จะเยิ้มๆนิดนึงนะครับผม เนื้อมาแบบนี้
อืม
แซ่บ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มา ที่ชลบุรีนะผมอมตะนครนะผมมาร้านนี้เลยผม ชื่อร้านว่า
แซ่บอิโหย๋ย ต้มเส้นอุดร
สูตรแท้ๆของจังหวัดอุดรเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเลยครับผมไปกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ อันนี้คือร้านแซ่บอิโหย๋ยนะคะ นี่คือเจ้าของร้าน วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับพี่ๆที่มาถ่ายรายการนะคะ เมนู signature ของทางร้านเราจะเป็นต้มเส้นอุดร แล้วก็ต้มข้าวเปียก แล้วก็จะเป็นซอยจุคาเขียงค่ะที่เด็ดของร้านเราเลย ใครมาแล้วต้องได้ชิมค่ะ เมนูของทางร้านที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นซอยจุคาเขียง แล้วก็เป็นต้มข้าวเปียก แล้วก็อ่อมน้องวัว แล้วก็อ่อมน้องวัวนี่จะเป็นทีเด็ดนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งจะได้กินแค่ครั้งหนึ่งเพราะว่าวัวตัวหนึ่งจะออกแค่น้องเดียวแค่นั้นค่ะ ของเราเป็นน้องวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะมีลาบหนวดหมึก แล้วก็ตำดองแดงทะเลนี่จะเป็นดองแดงที่เราบีบสดๆ แล้วก็จะมีหมูยอเป็นหมูยออุดรแท้ที่เราทำเองนะคะ เนื้อล้วนไม่ผสมแป้งเลยค่ะ ทีเด็ดมาแล้วต้องกินกับต้มข้าวเปียก รับรองเด็ดแน่นอนค่ะ พิกัดร้านนะคะจะอยู่หลังวัดดอน มาจากเส้นดอนหัวล่อสี่แยกไฟแดงนะคะ เลี้ยวขวาเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จะมาถึงหลังวัดดอน ร้านกว้างๆนั่นแหละค่ะ คือร้านของเราจอดรถได้ตามสบายเลยนะคะ ทางร้านจะมีที่จอดรถให้ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะทำอะไรก่อนทีละเมนู
ต้มเส้นต้มข้าวเปียก ทางร้านเราจะต้มในหม้อเนี่ยทั้งวันจะไม่อืด
เดี๋ยวพึ่งดิ
ไม่หนู นี่นะคะ ต้มเส้นของเราค่ะ จะเป็นสูตรดั้งเดิมจากอุดรแท้นะคะ เส้นของทางร้านเราจะต้มทั้งวันทั้งคืนยังไงก็ไม่อืดนะคะ
อืม
ถึงคุณพี่จะซื้อกลับไปกินที่บ้านอุ่นกินมันก็ไม่อืดค่ะเพราะว่ามันเป็นเส้นเฉพาะสูตรของทางร้านเรา
อืม
เหนียวนุ่มต้องลองชิมนะคะ อันนี้ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยราคาหกสิบบาท เราจะได้เลือดไก่แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ตีนไก่เน้นๆเลยค่ะ เปื่อยรับรองละลายในปากแน่นอน
อืม
ถ้าใครไปอุดรแล้วไม่ได้กินต้มเส้นถือว่าไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเรายกที่อุดรมาไว้ที่ชลบุรีแล้วไม่ต้องไปถึงที่อุดรก็ได้กินเหมือนกันค่ะ ราคาของทางร้านเรา มันจะคล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวน แต่ว่ามันต่างกันที่เส้น ทางร้านเราจะเป็นเส้นใหญ่หนึบเหนียว นี่เลย เป็นข้าวเปียก เป็นอาหารยวน คล้ายๆอาหารยวนกินตอนเช้า ถ้าทางอุดรจะนิยมกินกับไข่กระทะ
อืมอืม
ใส่กับหมูยอ เป็นของสูตรกับหมู แล้วก็ใส่หมูยอให้ค่ะ กระดูกละลายในปากเลยนะคะ ไม่ต้องเคี้ยว
อ๋อ ประมาณนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยไปหมุนที่โต๊ะ
พี่กินซกเล็กไหม จะได้เลือดลอยๆเลย
อ๋อแบบนี้พร้อมเสิร์ฟ
ปกติเจ้าอื่นก็ไปอะไรมา
อืม
อันนี้มาด้วยกันตลอดเป็นทีมเป็นเลือด สดยำวุ้นเส้นโบราณของทางร้าน อันนี้จะเป็นลาบเงินบด สุดเย็นอะใบเตย
หนุ่มหน่อย เออทำน้ำหนุ่ม
อ๋อตำ
แบบว่าเอาน้องหัว
อ่อมน้องวัวมาจ้ะ ซอยจุซอยจุเบิ้งเนื้อเอาโคตรแดงอะทางร้านเพิ่นให้มาซอยเองเลยสุดยอดมาบ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวนิพนธ์ซอยนี่เขาเอิ้นว่ากินข้าเขียงเลยพี่น้อง <coughs> กินข้าเขียงยังก็พากิริ้วพากิริ้วห่อตับตับใหญ่ว่าพากิริ้ววะ <coughs> แก้วขมลุยขออนุญาตใส่มือครับกินแบบอีสานเขาต้องใส่มือแบบนี้หยดติ้งติ้ง
เป็นไงพี่บ่าว
แซ่บมีผักแก้มไหมพ่อมอ่ะเลือดก็จะเยิ้มๆนิดนึงนะครับผมเนื้อมาแบบนี้
อืม
แซ่บนี่ซกเล็กร้อยเลือดแดงจึ้งเครื่องโอ้โหคำใหญ่ไปเลยเบิ้งเบิ้งเลือดเดี๋ยวต้องตักเลือดแบบนี้
ลูกโดดหน่อยลูกโดด
ลูกโดดเผ็ดแซ่บเด็ดของทางร้านอีกหนึ่งเมนูครับผม
คืออะไร
ออมน่องหัวออมน่องหัวบ่อยากไปไหนอยากกินนะออมน่องเมีย
เอาน้องเมียอืม
ตักมาแบบนี้สดเลยพี่น้องของแท้
อืมเป็นไงพี่บ่าวเป็นไง
กลมกล่อม
อร่อยให้ยกโป้
อร่อยยำนี่กรึบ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 เลยครับผมแซ่บ
ตำด้องแดง
ตำ ตำดองแดงตำดองแดงทะเลสูตรอุดรเฮือนครับผมแซ่บมาลอง
อืมเป็นไงท่าน
หอมปลาร้า ปลาร้านง
นัว
นัว ขออนุญาตใส่มือนะครับ กุ้งสด อือหือ
อืมพี่บ่าวกินหน้าอร่อยที่หาย
แซ่บ อันนี้เป็นลาบหมึกนะครับ
โดนมือกรุบๆเลยพี่บ่าว
เออเบิ้ง เต็มคำ มา
อ
อื
ื
ม
ม เป็นไงพี่
นุ่ม
กรุบกรุบ
กรุบกรุบ แซ่บครับ
อร่อย
อันนี้ต้มเส้น ต้มเส้นอุดร นี่ไม้แบบนี้เลย อือขออนุญาตใส่ถ้วยตรงนี้ก่อนนะครับ เส้นแบบนี้ยืดๆแบบนี้ อืม นุ่ม ครั้งแรกเลยนะที่กิน ต้มเส้นอุดร อือหือ นี่ แซ่บครับ มา
นี่พี่บ่าว
อันนี้เป็นยำ ยำวุ้นเส้นโบราณมาท่าน สูตรของทางร้านเงื่อน เพิ่นว่าเส้นเพิ่นบ่อืดเด้ เดี๋ยวกินเครื่องเคียงมันก่อน อืม
เป็นไงพี่บ่าว
แซ่บหมูยออุดร จิ้มทีละสองไปแบบนี้ไปเลยมา อืม
เป็นไง
แซ่บ มาร่วมกัน
วันนี้เรามีอะไรพี่บ่าว
โอ้ยมาร้าน
อีสาน
อีสานอีสาน เมืองอุดร
เนาะ
เมืองของแซ่บเมืองอุดรแซ่บ
ก็ต้องมีอะไรโชว์สองกล้องเลยมีอะไร
ซอยจุ
ซอยจุ
ครับผม
แล้วให้คนไทยซอยผมจะซอยเป็นไหมเนี่ย
ซอยจุที่เด็ด แล้วผมผมซอย เดี๋ยวเราต้องบอกชื่อชื่อร้านก่อนเรามาร้านอีโดยต้มแซ่บต้มเส้น
<laughs> เออ แซ่บ
แซ่บอีโดยต้มเส้นอุดรเนี่ย
เออ
แซ่บอีเหยยต้มเส้นอุดร
ว้า
เออแซ่บอีหยอยต้มเส้นอุดร
อีโยยอีโยยอ๋ออีโดย
มีเมนูอะไรบ้างวันนี้ที่เราสั่งมา
นี่แหละครับผมอันแรก
อันแรกเลย
signature นะครับ
ซอยจุ
ซอยจุ
คาเขียงพี่น้อง
พร้อมเคียงพร้อมเคียงแล้วก็อีก signature อีกอันนึง
<laughs> คือ
ออมน่องงัวว่าซั่นของแซ่บหากินยากครับ ปีละครั้ง
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ให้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 น้องเดียว
ออก น้องเดียวปีละครั้งใช่ครับ
ใช่ไหม อืม
ก็เมนูต่อไป อ่าลาบ
ลาบปลาหมึก
ลาบปลาหมึก
แล้วมีอะไรอีกยกใส่กล้องหน่อยยกไปใกล้กล้องหน่อย
นี่ละ ที่เด็ดอีกอันนึง
มีอะไร
อันนี้ซกเล็กซกเล็ก
ซกเล็กซกเล็กอืม
ซกเล็ก อันนี้ปกติเพิ่นใส่เลือดหลายกว่านี้เด้
เอออันนี้บอกขอน้อยๆ
อันนี้สั่งบอกขอน้อยๆนิดนึง
<laughs> ขอน้อยๆ
น่ากลัว
แล้วก็ โชว์สองกล้องเลย
ยำเช่น เส้นโบราณ สวย
อืมเป็นไงแต่ละเมนูของเขา
น่ากิน
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ตำดองแดงดองแดงกุ้งสดดองแดงกุ้งสด
ตำด้องแดงตำด้องแดง อันนี้เคยไปกินของก้องสลันนะ
เหรอ
วันนี้มากินที่ชลบุรี
ครับ
อืมไม่ต้องไปกินไกลถึงอุดรแล้ว
อืม นี่ใช่ยกครัวจากอุดรมานี่
ยกครัวจากอุดรมานี่เลย
มาชนล่ะ อันนี้ต้มต้มเส้น
ต้มเส้น
ครับต้มเส้น
อันนี้ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก
อืมก่อนอื่นเรามากินอะไรก่อนเยอะแยะไปหมด
ซอยจุนี่เนี่ยเขาอ่ะ
ซอยจุ
ขาดไม่ได้
ผมขอลองซอยให้ก่อนได้ไหม
เอาพี่ซอยดูดิ
ลองซอยดิ
ซอยจุซอยจุ
เอาเนื้อมาเอาเนื้อมา
ชุบ
อือหือ
อันนี้แก้วทั้งร้านจะเป็นแก้วขมนะผมสามารถ อ่า request ได้นะครับ
โอ้โหดูเนื้อเขาสิแดงๆเลยทุกคนนี่ เห็นป่ะ
สั่งได้ เป็น
แดงๆเลย
เป็นแก้วสมก็ได้นะ ทางร้านนะครับ
พี่บ่าวเขาต้องเขาต้องซอยบางๆใช่ไหมถูกลายไหมเนี่ย
ใช่ครับ ถูก
ถูกไหม
ถูกครับนั่นแหละ
โหมีดคมมาก
เออพี่ซอยนี่ก็แจ่มเลยพี่ได้จับแล้ว
อ่ะพี่บ่าวลองก่อน
ฮะพี่
พี่บ่าวลองก่อน
ผมเหรอขออนุญาตใส่มือได้พี่น้อง
เออ อ่ะ เอาว่ากินอาหารอีสานต้องมืออยู่แล้ว
แม่นต้องมือต้องมือ ขออนุญาตด้วยนี่
อืม
ลุยแบบนี้ อือหือ
เขาก็จะมีผักไม้พันด้วยนะพี่บ่าว เป็นไง
อืม
น้ำจิ้มเป็นไง
แซ่บผม
ฮะ
แซ่บ
อืม ผมลอง
ลองดูพี่
นี่ ผมจะพันเลยนะ อืมเป็นไงพี่บ่าว
อร่อย
อร่อย <laughs> พี่บ่าว
อันนี้คันนะ
อืม
คู่ใหญ่แบบนี้ มันคู่ปลายเราเนี่ย
เอาพี่บ่าวซอยเอา ผมว่าครั้งแรกเลยนะพี่บ่าว
นะครับ
อืม นี่ นี่ก็แจว
อือหือ
นี่นะอืม อืมนุ่ม
ครับ
เนาะ อืม น้ำจิ้มเพี้ยเนาะ อร่อยอร่อย
อร่อย สิ่งที่เจอคือตรงนี้แหละ
ลองลองอะไรอ่ะ
คันนา คันใหญ่คู่ฝ่ายเนี่ยมันเป็นคันนาธรรมดา
แต่ที่นี่ไม่เหมือนใครนะยกเขียงไม่ให้ซอยเลยนะ
ยกเสียงครับ
นี่บางคนฝีมือ
ครับ ผ่าขี้ริ้วห่อตับ
อืม
ขอขอช้อนกลาง
นี่เลย
มาตักตรงนี้ไง
ผมลองปลาหมึกกับปลาหมึก
เอาตับไหมเพี่ โอ้บังตับ
อืม
แก่นขอหล่อเลย พี่กินได้ไหมตับอะ
สดไหม สดไหม
สด
เอาไปด้วยภาษา
เอาลองดูพี่ สามสิบกี่พันตับ ลองเบิ้ง
พี่บ่าวลองก่อน
นี่ signature ทางร้าน
อันนี้คือ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเปรี้ยวอ๋อ
อืม
เขามีแบบขมแบบเปรี้ยว
ใช่ นี่เขาว่า สามสิบกี่พันตับครับ เอฟ ซี
ผมชอบเนื้อพี่ เนื้อสดมาก วันนี้เป็นผีปอบแล้ววันเนี้ย กินเนื้อสด
บอบลง
ฮะ ปอบลง
ใช่
อืม
ตับย่างหวานพี่
ฮะ
ตับหวานมาก
ใช่ไหม
ใช่
พี่บ่าวลองซกเล็ก
คันนา
ลองซกเล็กให้ดูหน่อย ยกให้ดูหน่อยซกเล็กเลือด ผมไม่เคยกินไม่กล้ากิน
นะ
อืม
มันแบบนี้พี่
เอาเอง
นี่ ของแท้
อืมเป็นไงพี่บ่าว
อร่อย แซ่บ
นี่เขาบอก ปีละครั้ง
ขอข้าวเหนียวนะครับ
พอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสองกล่อง
เอาแล้ว
อืม
อืม
แซ่บ
ครั้งแรกเลยกับพี่บ่าวหอมน้องวัว
ใช่ครับ แซ่บทุกเมนู
เนาะ
แม่นบ่ครับ ดูนะ
ผมอยากกินข้าวเปียกอ่ะ ยกข้าวเปียกให้ผมหน่อย
เอาเลยป่ะ
เออข้าวเปียกข้าวเปียก เอาเนื้ออย่าไป นี่เดี๋ยวมาดู ข้าวเปียกข้าวเปียก เขาบอกไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วร้านนี้
อืม ชิมก่อนค่อยปรุง แต่เมื่อกี้ลูกค้าแอบกระซิบบอกว่า
อร่อย
อร่อยแล้วก็พริก
เผ็ด
โคตรๆเลย บอก
นี่ใครกินต่อนี่
นี่ต้มเส้น
อืม
อืมพี่บ่าว ไม่เหลือสักอัน
ยืดยืด
อืม อืม รสชาติก็เหมือนก๋วยจั๊บนะ
ใช่ไหมครับ
แต่เส้นมันหนุบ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 อยู่
หนุบหนุบ
เคยกินไหม
อืม ได้ยินแต่ชื่อ ก็เลยมา ชิมถึงร้านเลย
รู้สึกว่าจะเป็นอาหารเวียดนามมั้งตัวนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนั่นสูตรมาจากอุดรดั้งเดิม ลูกค้าเยอะ
รสชาติต้มเส้นก็จะแบบว่าอร่อยค่ะเส้นเส้นเหนียวอันนี้คือต้มเส้นค่ะพิเศษปีกไก่ใช่
อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ต้มเส้น อ๋ออันนี้มากินบ่อยไหม
เส้น มาบ่อยค่ะ
รอ
ใช่
อร่อยเด็ด
อร่อยใช่ค่ะก็คือ
โอ้แสดงลูกค้าประจำเลย
แบบ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วพี่ผู้ชายเป็นไงอร่อยไหมครับ
<laughs>
อร่อยครับมาบ่อยครับ
มาบ่อย
แต่พริกพริกร้านนี้นี่
เผ็ด <laughs> เผ็ด
เผ็ด <laughs> พี่เผ็ดมาก
ต้องต้อง
ใช่
โอ
อื้
อาขอบคุณมากครับกินให้อร่อยนะครับ
ม ครับครับ
ค่ะ
อ่า มากินกันครับพี่น้อง อยากกันไหนกินอันนั้น นี่ ต้ม ออมน่องวัว อืม ฮะ เอาน้ำเดินไปเอาไป ลูกค้า ปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลยนะครับผม ตามชื่อร้านเลยนะครับผม แซ่บอิโหย๋ย ต้มเส้นอุดรนะครับ วางไว้ตรงนี้สิ นั่นแหละ ได้ไหม อืม อืม แซ่บ โอ้ กินเลย ส้มตำ ซอยจุ
แซ่บอีหยอย ลงไปแล้ว ลงเลี้ยว
ใช่ไหมอร่อยไหมน้องเกณฑ์ ฮะ นั่นเส้น มีแต่แนวแซ่บๆ
พี่บ่าวชอบอ่ะ
อร่อยครับ สุกเล็ก หืม
เป็นไงท่าน
แซ่บ อร่อยทุกเมนูอ่ะ
นี่ตอนนี้ หมูนุ่มยิงเลยหมู เขาเปียกเส้น
อืม
กินแล้วเป็นไงพี่บ่าว
นุ่มแซ่บ แซ่บคือยังซื้อร้าน
ส่วนมากลูกค้ามากินต้มเส้นต้มอะไรกันเนาะ
อ่าใช่ครับ ราคาก็ไม่แพงหกสิบบาท
อืม
ครับ
อันนี้คือแพงสุดแล้ว
ใช่ครับ
ปกติสี่สิบบาท
อ๋ออันนี้เป็นพิเศษ
พิเศษหกสิบ
ถ้วยใหญ่ <coughs> อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมอันนี้ นี่ลุงหนุ่มวันนี้ให้อ๋อตกหมดแล้ว <laughs> ไปไม่ถึง ทีนี้มาเร็ว
น่ะ
นี่
อืมขอบคุณค่ะ
แม่ไม่ป้อนลุงหนุ่มป้อนเอง
อืม ไม่สนใจแล้ว จะกิน ต้มเส้นอุดร สาวอุดร ผู้บ่าวลูกติดด้วยครับ นี่ครับ อีสานของแท้เขาต้องเป็นขันแบบนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าขันได้พี่น้อง ขันขัน ต้องกินแบบขันแบบนี้ โบราณ สมัยโบราณโบราณ
ชื่นใจ
ชื่นใจหอม แซ่บ หมด อร่อยเกลี้ยงจานครับ แซ่บ
แซ่บดีอยู่จริงๆ
แซ่บอีโหย ของแท้ครับ เอฟ ซี ขายเยอะ เกือบเต็มทุกโต๊ะครับ เกลี้ยงเกลี้ยงทุกอย่างเลยพี่พี่ดูดูดิ นี่เกลี้ยงทุกอย่าง กับข้าวแซ่บครับ สุดยอดครับผม มาอุดหนุนกันได้นะผม เอฟ ซี สามารถปักหมุดปัก จี พี เอส ได้นะผมชื่อร้านนะผมแซ่บอีโหย ต้มเส้นอุดรนะครับผมปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลยนะผมมากินกันกับข้าวอร่อยแซ่บบ่าวนิพนธ์การันตีอีกหนึ่งเสียงครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผมสำหรับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ